ค่ะแล้วก็ลานิญาเนี่ยมันมีแนวโน้มตั้งแต่ต้นปีแล้วนะคะ ตั้งแต่ 1 มกราคมมาจนถึงวันนี้นะคะ แนวโน้มของฝนมากกว่าค่าเฉลี่ย29%ซึ่งแนวโน้มหลังจากนี้ต้องดูสิงหากันยาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร เพราะว่าปีนี้ไม่ว่าจะเป็นลุ่มน้ำภาคกลางภาคอีสานนะคะ ที่ปลูกข้าวหลายจังหวัด ปีนี้เขารู้กันนะคะว่าน้ำจะมาเร็วตั้งแต่ต้นปีค่ะ แล้วก็ช่วงสิงหากันยาเป็นช่วงที่เกษตรกรนั้นจำเป็นจะต้องเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ เพราะว่าน้ำมันจะมาเร็วกองอำนวยการน้ำแห่งชาติเขาก็เลยเตือนว่าลุ่มต่ำบางพื้นที่อาจจะท่วมได้ ขณะที่วันนี้นะคะกับวันพรุ่งนี้ความเสี่ยงน้ำหลากเริ่มเกิดขึ้นแล้วค่ะ มาตรวจสอบพื้นที่แต่ละพื้นที่กันบ้างค่ะว่าพื้นที่เสี่ยงน้ำหลากนั้นนะคะ อยู่ที่ไหนกันบ้างเพราะว่ากองอำนวยการน้ำแห่งชาติเตือนแล้วว่า 3 จังหวัดภาคเหนือภาคใต้มีความเสี่ยง พื้นที่ภาคเหนือค่ะ บริเวณภาคเหนือที่จังหวัดเชียงรายนะคะ วันนี้มีโอกาสเสี่ยงน้ำหลากมากที่สุดนะคะ ถัดมานะคะที่พื้นที่ภาคใต้ค่ะ ที่กระบี่แล้วก็จังหวัดสตูลนะคะ มีฝนตกมากเลยนะคะ พื้นที่ลุ่มน้ำนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆบริเวณแม่น้ำมีความเสี่ยงนะคะ แต่ถ้าดูจากแบบจำลองวันแมปที่มีการประเมินพื้นที่เสี่ยงอุทกภัย ประจำเดือนพบว่าในเดือนมิถุนายนนี้จะมีความเสี่ยงน้ำท่วม 28 จังหวัดนะคะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะ จุดอาจจะเป็นสีเข้มๆค่ะ บริเวณตอนบนที่เป็นสีเข้มน้ำเงินนี่ค่ะเป็นจุดที่มีน้ำป่าไหลหลาก ส่วนบริเวณที่เป็นสีฟ้าอ่อนนะคะ เป็นจุดที่มีน้ำท่วมขัง ซึ่งตอนนี้มันกระจายมากที่ภาคเหนือภาคอีสานนะคะ ส่วนเดือนกรกฎาคมมีความเสี่ยงน้ำท่วมน้ำหลาก 37 จังหวัดค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะจะท่วมทางภาคเหนือเป็นน้ำหลากและภาคอีสานเป็นน้ำท่วมขังเป็นส่วนใหญ่นะคะ